สินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้ประจำและอยากมีอาชีพเสริม สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อเงินกู้เงินด่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยมีสินเชื่อสำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ประจำเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน สินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ ให้วงเงินกู้สูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่ 0.775% ต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆสนใจลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ สินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ เพื่อประกอบอาชีพเสริมหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ หรือจะนำไปชำระหนี้สินก็ได้ สามารถกู้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น 50,000 บาทถึง 200,000 บาทเลยทีเดียว ดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่นะคะ 0.75% ต่อเดือน สามารถผ่อนชำระนานสูงสุด 8 ปี ที่สำคัญไม่ต้องมีหลักประกัน เพื่อนๆที่สนใจต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น พนักงานเงินเดือน หรือลูกจ้างธนาคาร หรือลูกจ้างโรงงาน บริษัทเอกชนก็ได้ หน่วยงานข้าราชการก็ดี หรือจะเป็นรัฐวิสาหกิจก็สามารถกู้ได้ 2. มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปี และ 3. ผู้กู้มีหน่วยงานในสังกัดหักเงินเดือนหรือหักเงินอันพึงได้ เก็บรวบรวมเงินชำระหนี้นำส่งธนาคาร โดยหน่วยงานจัดทำหนังสือ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ ประสานงานการกู้เงินตามที่ธนาคารกำหนด สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ประกอบในการยื่นกู้นะคะ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน 2. รูปถ่ายผู้กู้ 1 นิ้ว 1 รูป 3. หนังสือรับรองเงินเดือนไม่เกิน 3 เดือน 4. สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน 5. เอกสารแสดงรายได้อื่นๆ ถ้ามีก็สามารถยื่นเพิ่มเติมได้ และ 6. หนังสือยินยอมให้หักเงินเดือน สำหรับค่าธรรมเนียมการให้สินเชื่อ ณ วงเงินไม่เกิน 50,000 บาท จะเสียค่าธรรมเนียม 100 บาท แต่ถ้าวงเงินกู้ตั้งแต่ 51,000 บาทถึง 100,000 บาท จะมีค่าธรรมเนียม 200 บาท ถ้าวงเงินตั้งแต่ 101,000 บาทถึง 200,000 จะมีค่าธรรมเนียม 300 บาท ระยะเวลาชำระเงินกู้นะคะ กรณีไม่เกิน 50,000 ให้ชำระคืนภายใน 3 ปี หรือ 36 งวด กรณีรายละ 51,000 บาทถึง 100,000 บาท ชำระภายใน 5 ปี หรือ 60 งวด กรณีกู้ได้ 100,000 บาท 10,000 ถึง 200,000 ขึ้นไปนะคะ ชำระคืนภายใน 8 ปี หรือ 96 งวด ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยจะต้องไปยื่นเอกสารประกอบการกู้นะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศไทย และถ้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามอ้อยได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ